เปรียบเทียบการ test กลิ่นน้ำหอมก่อนที่จะซื้อ ระหว่างซื้อแบบแบ่งขายมา test กับไป test จากขวดที่เคาน์เตอร์แบรนด์บนห้าง แบบไหนดีกว่ากันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง นี่คืออีกปัญหาหนึ่งเลยนะว่าเฮ้ยเราควรที่จะ test กลิ่นด้วยการซื้อแบบแบ่งขายขวดเล็กๆเงี้ยมาฉีดใช้หรือว่าเราควรไปที่เคาน์เตอร์แบรนด์เลย แล้วก็ฉีดมันจากขวดนะฮะ ผมก็จะบอกว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับในของสองอย่างเนี้ยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบบแบ่งขายก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันแบบเอ้ยมันไป test แบบแบ่งขายเงี้ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะฮะมาเริ่มที่ข้อดีเลย ข้อดีคือหนึ่งนะครับ เราจะได้ฉีดใช้มันแบบเต็มที่ของเราเลยนะแต่ถ้าเราไป test ที่เคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ย จากขวดใหญ่อะมันก็ จะได้การ test ที่ไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือบางคนก็เกรงใจ บี เอ อะไรอย่างนี้หรือว่าเกรงใจพนักงานขายเนี่ยก็อาจจะได้แค่ test ใส่กระดาษ sample มา หรือจะได้ test ที่หลังมือหรือว่าข้อพับมือแค่แบบสเปรย์สองสเปรย์ประมาณเนี้ยซึ่ง มันทำให้ประสิทธิภาพของน้ำหอมเวลาที่อยู่กับตัวเราแบบฉีดแบบเต็มเต็ม full set เนี่ยมันจะแตกต่างกับการที่เราฉีดแค่หนึ่งสเปรย์หรือสองสเปรย์แบบจริงๆเลยอันเนี้ยเป็นประสบการณ์ตรงของผมเลยเพราะว่า ผมเองเนี่ยก็เคยที่ไป test น้ำหอมนะจากเคาน์เตอร์แล้วก็ ฉีดแบบฉีดที่ผิวเลยนะแล้วก็มั่นใจมากเลยว่าเฮ้ย เราจะชอบมันแน่ๆเพราะว่าพอมันอยู่กับผิวแล้วเนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนระยะเวลาไปตาม โน้ตของมันนะครับคือเราก็เอ้ยโอเคแล้วแหละว่าเราชอบมัน สุดท้ายซื้อมา ใช้ฉีดเต็มๆตัว กลับกลายเป็นไม่ชอบซะงั้นนะเออทั้งที่เราฉีด test มาแล้วนะแต่พอมาฉีดเต็มๆก็ไม่ชอบดังนั้นนะครับหนึ่งสเปรย์การฉีดหนึ่งสเปรย์หรือสองสเปรย์ที่ผิว ไม่ใช่ตัววัดว่าเราจะชอบน้ำหอมตัวนั้นได้จริงๆนี่ก็คือข้อดีของเขานะครับที่เราจะสามารถ ใช้น้ำหอมได้แบบ full set แบบเต็มประสิทธิภาพคือได้เรียกว่าได้ทดลองใช้แบบเต็มๆจริงๆนั่นเองนะมันก็เลยเป็นข้อดีข้อเสียของไอ้น้ำหอมแบ่งขายเมื่อเรา test จากแบ่งขายเนี่ยไอ้ขวดแบ่งขายอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เก็บรักษากลิ่นได้ดีเท่าขวดของมันจริงๆนะครับกลิ่นเนี่ยอาจจะมีมีโอกาสที่จะเพี้ยนได้ อ่าส่วนมากเลยก็คือผมจะเจอแบบ น้ำหอมที่มันเหลือน้อยมากๆนะครับมันจะมีโอกาสเพี้ยนแต่ว่าถ้ามันเหลือเยอะๆไม่เป็นไรไม่ค่อยจะเป็นอะไรนะ เออแล้วก็ ด้วยการที่มันผ่านการขนส่งนะฮะสำหรับคนที่สั่งของออนไลน์เนี่ย เอ่อน้ำหอมอ่ะมันจะมีอาการแบบตกใจอ่ะเออคือ หลายผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะคนที่สั่งน้ำหอมออนไลน์บ่อยๆหรือว่าอยู่ในกลุ่มน้ำหอมเซียนๆกันอยู่แล้วเนี่ยน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีว่า เอ่ออาการน้ำหอมตกใจนะก็คือพอมันถูก แพ็คส่งนะครับมีการเขย่าขยับไปมาตลอดเวลาและผ่านอุณหภูมิร้อนเย็นสลับกันไปสลับกันมาอยู่อย่างเงี้ย น้ำหอมพอมันมาถึงเราแล้วอ่ะมันจะมีอาการตกใจมันจะเกิดปฏิกิริยาในขวดน้ำหอมอ่ะบางทีก็จะมีแรงดันขึ้นมานะฮะแล้วก็ช่วงห่วงสเปรย์แรกเนี่ยคือน้ำหอมมันจะออกมาไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะกลิ่นมันจะแบบมีความมีความฟุ้งๆของแอลกอฮอล์นะในช่วงแรกๆอ่าวิธีแก้ก็คือต้องแบบตั้งมันไว้นะฮะแล้วก็ฉีดใช้มันไปเรื่อยๆนะแล้วก็ไม่พกมันไปไหนอ่ะให้มันได้เซ็ตตัวกลิ่นมันก็จะกลับมาดีขึ้นแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยบางคนก็อาจจะแบบ สามสี่ วันนะบางคนก็อาจจะ ห้าหก วันหรืออาทิตย์หนึ่งไปเลยก็มีนะนี่คือข้อเสียของแบ่งขายซึ่ง เราเราก็อาจจะใจร้อนเนี่ยนึกออกป่ะเราเราก็ได้มาเราก็อยากจะที่จะรีบเทสให้มันแบบรู้เลยว่าเอ้ย กลิ่นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วถ้ามันเกิดกลิ่นมันมีอาการตกใจแบบนั้นน่ะเราก็อาจจะไม่รู้ประสิทธิภาพมัน ว่าจริงๆมันเป็นไงแล้วแล้วทำให้เราแบบเข้าใจผิดได้ว่าเอ้ยเฮ้ยสรุปมันไม่ได้หอมเลยว่ะตัวเนี้ยแล้วก็พลาดไปนะครับพอ พอหลังจากอาทิตย์นึงมาฉีดอีกทีอ้าวหอมซะงั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ข้อเสียของแบ่งขายอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่ามันอาจจะเปลืองหน่อยนะเปลืองเพราะอะไร นะก็คือไอ้ขวดแบ่งขายเล็กๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไซส์สองมิลห้ามิลสิบมิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปริมาณน้ำหอมเวลาเราฉีด หนึ่งสเปรย์เนี่ยมันจะออกมาน้อยมากเนื่องจากขวดมันเล็กสายสเปรย์มันเล็กนะครับเมื่อเทียบเท่ากับการฉีดออกจากขวดจริงหนึ่งสเปรย์ คือแบ่งขายฉีดสองสเปรย์เนี่ยอาจจะเท่ากับเฉลี่ยแล้วนะเท่ากับหนึ่งสเปรย์ของขวดจริงเลยซึ่งมันอาจจะเปลืองหน่อยนะครับเวลาเรา test จากแบ่งขายเนี่ยเราอาจจะต้องฉีดจุดละนะจุดละสองสเปรย์เพื่อที่จะให้เท่ากับหนึ่งสเปรย์ของขวดจริงจากปกติฉีดจากขวดจริงๆมันสี่สเปรย์เราก็ต้องฉีดทั้งหมดเนี่ยแปดสเปรย์อะไรประมาณนี้นะครับส่วน ถ้าเกิดเราไป test ที่บนเคาน์เตอร์แบรนด์จากขวดเลยนะเราก็คืออันเนี้ย ข้อดีเลยนะครับก็คือเรามั่นใจแน่นอนว่า อ่าแหล่งที่เราไป test เนี่ยมันคือของแท้แน่ๆซึ่งเราจะตัดความเสี่ยงไปเลยว่าเราอาจจะเจอของปลอมนะเออถ้าเกิดเราไปสั่งที่อื่นไปสั่งแบ่งขายมา test หรืออะไรเงี้ยเราอาจจะเจอของปลอมได้ถ้าคุณดูร้านไม่ออกไม่ขาดว่าร้านเนี้ยขายของแท้หรือขายของปลอมนะ ก็แนะนำว่าให้เลือกร้านที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ อันนี้พอเราไป test ที่เคาน์เตอร์เนี่ยมันสบายใจอยู่แล้วว่าหนึ่งเราได้แบบความสบายใจเลยว่ามันแท้แน่ๆ นะแล้วก็เราจะได้ดูขวดมันด้วยนะฮะเราจะได้ดูว่าเอ้ยขวดมันหน้าตาเป็นยังไงมันเอ่อน่าซื้อน่าเก็บแค่ไหนนอกจากกลิ่นแล้ว packaging แล้วก็เราจะได้เห็นการบริการของทางแบรนด์นะฮะของทางพนักงานหรือว่าเอ่อเราจะได้เห็นความแบบพรีเมียมในการบริการอ่ะเออประมาณนั้นความสดใหม่นะความสดใหม่ของน้ำหอมก็คือเรามั่นใจแน่นอนว่าเฮ้ยน้ำหอมกลิ่นมันจะไม่เพี้ยนมันมีโอกาสเพี้ยนน้อยมากนะถ้ามันอยู่บนเคาน์เตอร์ไม่ได้แบบถูกการ ขยับไปไหนเขยื้อนเขย่าอะไรเงี้ยนะฮะมันไม่เหมือนการที่เราสั่งเป็นพัสดุแล้วส่งไปเนี่ยมันทำให้มีการเขย่าไปมานะทำให้เกิดอาการตกใจเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนี้นะครับเธอคือถ้าไป test ที่เคาน์เตอร์เนี่ยเอ้ยคุณสบายใจได้เลยว่ากลิ่นมันไม่มีความเพี้ยนความแปลกหรืออาการตกใจของน้ำหอมแน่นอนนี่คือข้อดีของการที่ไป test ที่เคาน์เตอร์นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีก็คือคุณไม่ต้องเสียเงินที่จะ test นะคือการที่เราไป test บนเคาน์เตอร์เนี่ย อ่าเขาไม่ได้ให้จ่ายเงินหรือเสียเงินอะไรนะเราก็แค่ขอ test กลิ่นนะครับ เอ่อก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะที่เราไป test ที่เคาน์เตอร์แบรนด์ การที่เราไป test กลิ่นที่เคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยผมว่าหลายคนเลยน่าจะรู้สึกเหมือนกันกับผมคือ เราอาจจะมีความเกรงใจอ่ะเออเราอาจจะมีความเกรงๆกับพนักงานที่อยู่ที่เคาน์เตอร์พนักงานขายนะครับเราก็จะแบบเฮ้ยถ้าเรามาดมเฉยๆแล้วเราไม่ซื้ออะไรเงี้ยเขาจะเขาจะว่าเราไหมจะอะไรอย่างงี้ไหมนะครับเออเราก็อาจจะ test ได้ไม่เต็มที่อ่ะ มันก็เลยมีความแบบยากของบางคนที่แบบเอ้ยรู้สึกว่าแบบโอ้ยฉันต้อง เอ่อเดินทางไปห้างฉันต้องไปขอ test กลิ่นอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะ introvert อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ชอบอะไรในทางนี้ที่จะแบบกล้าพูดกล้าขออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอ่อมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นข้อเสีย ส่วนตัวนะครับผมมองว่า ถ้าเกิดถ้าเกิดนะถ้าเกิดเราไม่ได้รีบที่จะตัดสินใจซื้อนะครับอาจจะเป็นการ test กลิ่นเบื้องต้น นะผมจะไป test ที่เคาน์เตอร์ก่อนเออไป test ที่เคาน์เตอร์ว่าเอ้ยประมาณว่าสมมติสมมตินะครับว่ามีน้ำหอมออกใหม่มาหนึ่งตัวเนี่ยสมมติว่าเอ่อ Stronger with You Parfum นะฮะออกมาใหม่ผมก็เอ้ยขอไป test ที่ห้างก่อนดูซิว่าเป็นยังไงโอเคเอ้ยผ่านแล้วน่าจะชอบนะน่าจะชอบทีนี้เราก็ไปหาซื้อแบ่งขายมาทดลองใช้แบบเต็มๆนะก็คือเราก็ได้ฉีดใช้แบบเต็มๆเลย ทดลองเป็นครั้งที่สองเพื่อความ make sure ว่าแน่ใจว่าเฮ้ย เราจะจะกำลังจะซื้อแล้วนะขอฉันขอ test ก่อนว่าเฮ้ย อยู่บนผิวเราเต็มๆแล้วเนี่ยออกมาเป็นยังไงเราชอบมันจริงๆหรือเปล่า พอถ้าชอบจริงๆอ่ะเราก็ไปด่านที่สามก็คือการไปซื้อเป็นขวดเลย นี่คือ finish จบเลยนะครับ ของการที่จะเลือกซื้อน้ำหอมหนึ่งตัวของผม ผมจะใช้วิธีนี้นะ ถ้าถ้ามันมีโอกาสที่จะได้ทำอย่างนี้นะ <laughs> คือบางตัวก็ต้องยอมรับว่าใจร้อน <laughs> บางตัวก็ใจร้อนก็สั่งมาเลยมาวัดกันเลยนะครับว่าจะชอบหรือไม่ชอบก็มีมันก็มีเช่นกันนะ แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเออ นี่คือเทคนิคนะครับที่ผมเลือกใช้ test กลิ่นนะฮะ ระหว่างแบ่งขายกับเคาน์เตอร์นะ ก็แนะนำว่า ไป test ทั้งสองเลย ชัวร์ที่สุด แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆ ผมก็มองว่าแบ่งขายยังจะดูมีความ make sure มากกว่านะครับ เพราะว่าเราได้ทดลองใช้มันแบบ full set อะเออนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละคนจะไปปรับ ใช้กันเอาเองนะ ผมก็เอาเป็นประสบการณ์ของผมมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับฟังนะครับ